สวัสดีค่ะ ทุกท่านเชื่อกันไหมคะ ว่าในอดีตเคยมีการจดบันทึกหนึ่งที่ระบุว่าเคยมีพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ถูกคุณไสยเวทมนต์ดำควบคุม ให้ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกด และถูกลอบปลงพระชนม์ด้วยยาพิษในที่สุด และแอดก็ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่มีชีวิตที่น่าสงสาร ซึ่งก็คือสมเด็จพระยอดฟ้า พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่ สิบสี่ แห่งกรุงศรีอยุธยาย้อนเวลากลับไปราวปีพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด หลังจากสมเด็จพระชัยราชาธิราชเสด็จสวรรคต บางการจดบันทึกก็ระบุว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราช พระองค์ก็ต้องยาพิษเช่นเดียวกันค่ะ ทำให้สมเด็จพระยอดฟ้าต้องขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมายุเพียงแค่ สิบเอ็ด พรรษา พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตร เจิม บันทึกว่านางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ผู้เป็นสมเด็จพระชนนี ช่วยทำนุบำรุงประคองราชการแผ่นดิน และอย่างที่เรารู้กันค่ะ ว่าในท้ายที่สุดแล้ว ท้าวศรีสุดาจันทร์ สมคบคิดกับพันบุตรศรีเทพ หรือขุนวรวงศา ปรงพระชนสมเด็จพระยอดฟ้า ซึ่งบันทึกไทยนั้นก็ระบุไว้สองสาเหตุด้วยกันนะคะ คือเมื่อขุนวรวงศาธิราชได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ก็มีรับสั่งให้เอาสมเด็จพระยอดฟ้าไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา ส่วนอีกบันทึกหนึ่งก็กล่าวไว้ว่า สมเด็จพระยอดฟ้าทรงถูกขุนวรวงศาธิราชลอบปลงพระชนม์ด้วยการถอดพระองค์ออกจากราชสมบัติและวางยาพิษจนสวรรคต ซึ่งก็ตรงกับหลักฐานที่พงศาวดารฉบับวันวลิตระบุว่าพระสนมได้สมรู้ร่วมคิดกับหมอผีใช้เวทมนต์สะกดพระเจ้าแผ่นดินและลอบปลงพระชนม์ทุกวันพระสนมจะนำหมอผีไปยังห้องพระบรรทมและขออยู่ลำพังกับพระเจ้าแผ่นดิน และเมื่อหมอผีได้ใช้เวทมนต์คาถาสะกดพระเจ้าแผ่นดินได้แล้ว พระสนมก็นำยาพิษมาถวาย ซึ่งหมอผีที่วันวลิตพูดถึงในที่นี้ก็คือขุนวรวงศาธิราช ส่วนพระสนมก็อาจจะเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์ก็เป็นไปได้สูงมากค่ะ โดยเยเรเมียสวันวลิตอธิบายว่าหมอผีก็อาศัยอยู่ในวังนั่นเอง และด้วยความช่วยเหลือของพระสนมก็สถาปนาตนเองขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทรงพระนามว่าพระขุนชินราช และที่สำคัญด้วยสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีในรัชกาลของสมเด็จพระยอดฟ้า จึงเกิดเป็นลางร้ายหลายประการ ประดุจลางบอกเหตุค่ะ ในการจดบันทึกระบุว่า คราวที่สมเด็จพระยอดฟ้าเสด็จออกสนามชนช้าง งาช้างที่ชื่อพระยาไฟ ก็หักออกเป็นสามท่อน พอเวลาค่ำ ช้างต้นชื่อพระฉัททันต์ ร้องเหมือนเสียงคนร้องไห้ ประดุจเป็นลางร้าย อีกทั้งในรัชกาลก็มีคนทั้งหลายล่ำลือกันว่าได้ยินเสียงร้องไห้ออกมาจากประตูไพชยนต์ และในการจดบันทึกหลายฉบับก็ได้กล่าวตรงกันค่ะ ว่าในปีที่สมเด็จพระยอดฟ้าครองราชย์นั้นเนี่ย เกิดแผ่นดินไหว เหตุการณ์ลางร้ายพวกนี้เนี่ยจะเป็นแค่เสียงร่ำลือหรือว่าภัยธรรมชาติก็ตามแต่ แต่สิ่งที่แอดรู้แน่ๆเลยก็คือว่าในบรรดาพระมหากษัตริย์อยุธยาหลายต่อหลายพระองค์ สมเด็จพระยอดฟ้านั้นถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งค่ะ ที่มีบทสรุปพระชนชีพของท่านที่น่าสงสาร และถ้าหากเราเชื่อในการจดบันทึกบางฉบับที่บอกว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เป็นแม่ของท่านแล้วละก็แม่ของท่านเองก็คงเป็นหนึ่งในบุคคลที่สมคบคิดหยิบยื่นความตายให้กับลูกของตัวเอง และเป็นการสวรรคตของพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่โหดร้ายค่ะ เพราะบ้างก็ว่าท่านถูกนำไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา แต่ก็มีบางการจดบันทึกค่ะ บอกว่าโดนยาพิษ ซึ่งเรื่องยาพิษนี่แหละค่ะ ก็บอกว่าคอยให้เสวยทีละนิดทีละน้อยจนสิ้นพระชนม์ เป็นการทรมานที่โหดร้ายมากจริงๆค่ะ สมเด็จพระยอดฟ้าตามหมายเหตุโหรระบุว่าทรงอยู่ในราชสมบัติสองปีเศษ สิริพระชนมพรรษาเพียงแค่สิบสามพรรษาเศษค่ะ ก็เสด็จสวรรคต ส่วนขุนวรวงศาธิราช และแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ ก็อยู่ในอำนาจได้เพียงแค่สี่สิบสองวัน ก็ถูกลอบปลงพระชนม์ สำหรับวันนี้ โมเมนต์ ชาแนล ขอลาไปก่อนค่ะ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ